สวัสดีครับ มาอยู่กับลูกเสือกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรก็ไม่รู้ ขอตัดไปก่อน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้กันนะครับ แต่ก่อนที่จะมาเล่นเกม ขอแนะนำเพื่อนไปก่อนนะครับ อยู่ไหนวะ เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอยู่นู่นเปล่า ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ เอ่ออยู่ใต้ล่างนี่เปล่า ใช่มะ อืมเราต้องหมุนไปดูนะครับ อ่าฉันกระโดดไปแล้วนะครับ แล้วเอ่อเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนเอออยู่นู่นเปล่า ใช่ด้วย นั่นคือเพื่อนของผมเองนะครับ ชื่อว่าภูเขานะครับ อ้าวภูเขา ฉันกระโดดไปด้วยชีโจวัดจ้ะ ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับภูเขาแล้วครับ อย่าเพิ่งกระโดด อย่าเพิ่งกระโดด อยู่กับภูเขาก่อน อืม อยู่กับภูเขาก่อนนะครับหลายลูกเสือ แล้วก็มีตัวนึงเอาอ้าว สวัสดีครับ คุณฉามฉี ฉามฉี คุณกำลังจะทำอะไรอยู่ สวัสดีครับ คุณสามสี คุณจะไปไหนครับ หันมาตรงนี้เดี๋ยวครับ วันนี้ครับ คุณสามสีก็จะมา ทำอะไรก็ไม่รู้อะมันนอนครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา นอนกันนะครับ อืม คันจังเลย
วันนี้เรามาทำอะไรดีนะพวกลูกเสือ
เรียกคนไง อ่ะฉันไปดีกว่า ฉันไปดีกว่า
อืมจ้องตากันทำไม สวัสดีครับ อยู่กับผม My Mate Net แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ไม่ใช่ จะมาแนะนำบ้านกันนะครับ ก่อนอื่นเลยขอตัด เอาละครับ ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับบ้านของผมเองนะครับ และในวันนี้เราก็จะมา เอิ่มนั่นอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้ my god เบา แล้วนี่ก็คือสวนหลังบ้านของผมเองนะครับ นั่นก็คืออ่าง อ่างเล่นน้ำครับ ส่วนนี้ก็คือบันได เออเออ นี่ก็คือสังกะสี นี่ก็คือต้นไม้ที่ตายแล้ว นั่นก็คือต้นไม้เหี่ยว ใช่ป่าวะ เออใช่ แล้วนี่ก็คืออะไรไม่รู้รู้ๆชมเอาเองนะครับ ความสวยงดงาม ความสวยมันช่างงดงามอะไรเช่นนี้ แล้วก็มาเข้าสวนในบ้านกันนะครับ นี่ก็คือห้องครัว แม่แมวอะ นี่คือโต๊ะกินข้าวนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ของมากมาย ก็ อืม จะจบกันเพียงเท่านี้หรือว่าอะไรดี ก็ จะจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอ ไม่ใช่สวัสดีดิ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ถ้าให้ดีอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ อะไรวะ ขยับได้ไง พรุ่งนี้นายก็จะได้กินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์แน่ นายต้องถ่ายคลิปให้ฉันพูดด้วยนะ เจ้าเซอร์ เฮ้เฮ้